พี่ยามคะเดี๋ยวช่วยอุ้มคุณลนให้หน่อยนะคะย้ยแก้แมพี่สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังคลิปล้านวิวนะครับผมว่าทํายังไงบ้างครับและนี่ครับผมเราเช่าบ้านดึงหลังเพื่อถ่ายคลิปเลยนะครับผม้เขามาดูกันเลยครับเฮ้ยเฮ้ยย่า ในบ้านยังมียางของปอไทยขนาดไหนเพราะเรับเข้าไม่ได้ครับไสองเอกเราเข้าอ่ะก่อนจะเข้าได้ต้องตรวจร่างกายก่อนนะครับตรวจร่างกายก่อนไม่กลับมามีอะไรรู้เปล่าโอเคไม่มีอะไรโอเคครับไม่มีครับเชิญครับใส่ซับใส่ซับปะก็คยังไม่ทันไหนได้ยินเสียงอ๋อแล้วไหนครูปวย มมันีกไปด้วยถ่ายไปด้วยหิวมากไหิวปกติปกตินี่ผู้ป่วยจะติดเตียงอันนี้ผู้ป่วยติดวเองไหนไหนลองเนี่ยเอาเอ รามโปรดเป็นอะไรครับผมเป็นผู้ปฏิเตียงค่ะค่นนัานคือเขานู้นคือใครคนนี้หรือเปล่านี้ก่อนมาคิวมาคิวอ่ะเรารามโปรดเป็นคนขับรถมาจอดหน้าบ้านไหนต้องพูดยังไงต้องพูดยังไงซ้อมเมื่อวานเอออะไรนะจอดไม่ได้ครับจอดไม่ได้นี่จอดไม่ยุกนะแกยี่หิชินบลู อย่าให้ชินรู้อย่าให้ชินรู้ตัวร้ายของวันนี้อ่ะหมดและที่หมดละรู้สึกว่าร้ายที่สุดเลยนะร้ายมากอะไรหมดแล้วมีคนดมีหมดอยู่อันนี้หมดแล้วผมเป็นคนป่วยได้ข่าวว่าไออย่างเดียวทั้งเรื่องเะวามาเข้าทดสอบทดสอบอาการที่เป็นการฉันท์ได้ก็คือมีอาการปวดฟองับผมฮะอันนี้ปวดฟองไห้ดูเลยปวดหัว ไปดูตัืงหนังในการถ่ายทำกันดีวกว่าโย,โยแยก้กมพี่โอ้ยนึกว่ามีแพนดา้าดโย,โยนี่ก็มันไม่ค่อยเห็นได้ยังไงเฮ้ยมันจริงๆมันเรื่องจริงมันไม่ได้ไม่ได้โกหกหัวแหลกแพนดา้าเปล่าวะเฮ้ ันเหมือนน้ำผีอะครูอิงอ่ะครูอิงอ่ะอิงต่อให้คนบางคนค่ะลิปสติกนี่นะคะทาไปก็เปลืองค่ะอิงต่อให้คนบางคนนะคะอิงต่อให้คนบางคนค่ะเดี๋ยวแบ่งแทีไปกินหมูปิ้งกันเออไปเราไปกินหมูปิ้งเดี๋ยวจะช่วยไปซื้อมาเมื่อเช้าค่ะคี่โปนี่โทรบอก จะป่วยหนักในทีนี้คือแบบไม่ไหวแล้วก็เลยจะจะพาพี่ไปรงพยาบาลตอนนี้ของเวลาอยู่ข้างบนนะครับดดว่าจะนปีย่บบเาอสมรใช่าไปดูหน้าจ้าของงันกอนจะไปเแล้ว กันเลยนะไปแต่งหน้าให้โย่จะบอกว่ามันจะไม่ป่วยพอเจ็บท้องแต่งทีนะเอาแต่งทีเหรอนี่ต้องลงใหม่แต่งอีสุดท้ายเขาก็โดนแกงเพราใหญ่ทำไมแกไหนเป็โจ้ซะหมดคือจะบอกว่าเขาเนี่ยรู้รู้ตัวว่าจะโดนเซอรสือหายผมเขาเลยแต่งตัวดีมากเลยรู้ไหมแห่งการของเราคือแต่งหน้าป่วยพอไหม ปล่อยพ่อหรือยังก็อ like ่ะปลอบใจสักหน่อยอพนทีนี่เ้ยเอียงว้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ มีเหตุผลใช่มีเหตุผลอันนี้ยชอบสีเขียวทีแรกอราจะซื้อสีขาวเดินมาอีกฝั่งเฮ้ยมีสีเขียวมาใหม่อีคอลเลคชั่นใหม่คอลเลคชั่นใหม่ก็เลยซื้อแต่งหน้าสีเขียวด้วยนั่นแหละไม่เคิดเลกว่าไปเอาปากมาลูกนี้ค่ะสวยแค่นี้ไม่ใช่กลมปามาแล้วใช่ไหนกแก้วอะเนี่ยไป็นไงครับผมวันนี้เราแวงไหมเราแวงมากแล้วก็โดนแกล้งด้วยค่ะ ว่าไงเป็นคนป่วยป่วยไม่พอป่วยอีกป่วยแล้วป่วยอีกแนนรู้หรือเปล่าว่าโดนแก้งอยู่รู้ให้เก่งโย่ขอบคุณทุกคนมากะคขอบคุณมากค่ะแล้วก็ของขวัญสวยๆใครจะมาอะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดจับตะไก่ด้วย โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดสมัครสมาชแล้วก็คอมเมนต์มาให้พี่เบิร์ดเดย์กันด้วยนะคระับ <Yeah. S 2> ขอบคุณค่ะอ่ะข่าวตอนไหนข่าวตอนนี้ก็ จะได้หลายไหมจะแล้วไหมจะแล้วก็ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ